ที่แกะไปแล้ว2กล่องก็คือกล่องนี้นะครับ ถ้ายังไม่เคยดูก็ไปย้อนดูได้นะ ตัวนี้ก็เป็นงานลิขสิทธิ์ Pierrot China เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนว่ามันจะออกของ rare ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออกง่ายขึ้นอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมบูมจาก Channel BoomSteiger นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องสุ่มการ์ดนารูโตะอีกกล่องหนึ่งนะ เป็นงานลิขสิทธิ์น่าจะเป็นกล่องที่3ที่แกะไปแล้ว2กล่องก็คือกล่องนี้นะครับ ถ้ายังไม่เคยดูก็ไปย้อนดูได้นะ ตัวนี้ก็เป็นงานลิขสิทธิ์ Pierrot China เช่นเดียวกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับกับตัวนี้ แล้วก็ข้อมูลต่างๆนี่ผมไม่มีเลยนะ แต่คิดว่าการ์ดมันน่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นกล่องที่เหมือน up มาจากกล่องฟ้าขึ้นมานิดนึงนะราคามันแพงกว่านะ แล้วเหมือนว่ามันจะออกของ rare ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออกง่ายขึ้นอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ โอเค ก่อนจะไปดูนะครับ ฝากทุกคนกด Like กด Share และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเราแกะไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้น่าจะแพงกว่าประมาณ200 100 200นะ กล่องนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ โอเคนี่กล่องนะครับ แกะเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวกล่องก็วิบวับวิบวับก็มีสติกเกอร์นะครับ แต่เหมือนสติกเกอร์ Pierrot China หายไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรนะ QC ไม่ดีหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ทั้งๆที่ของแพงกว่ากล่องฟ้าด้วยซ้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับปึ๊บ นี่ซองมันคล้ายกันจริงๆนะครับ ก็เป็น booster pack นะครับของลิขสิทธิ์ Pierrot China เหมือนเดิมนะ แล้วเราก็มาลุ้นกันอันนี้แกะเสร็จแล้วสำหรับ booster pack นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นกาละ ด้านบนตรงนี้เป็นนารูโตะโมเซีย แล้วก็ซาสึเกะ แล้วก็โทบินะครับ แล้วก็คิลเลอร์บีนั่นเอง น่าจะเป็นไทม์ไลน์ช่วงนั้นนะ ช่วงแบบก่อนสงครามนินจานะ คิดว่าจะช่วงนั้นนะครับ โอเคนะครับ สำหรับกล่องนี้นะครับ มีทั้งหมด 30 ซองนะครับ กล่องฟ้ามี 36 ซองนะครับ แล้วก็ราคาแพงกว่า ของมันคงออกดีกว่ามั้ง ไม่รู้นะครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะ โอเค ก็ลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ซองเป็นส้มเนาะ แล้วก็พวกสัญลักษณ์พวกนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมอ่านยี่ห้อไม่ออกจริงว่ามันอ่านว่ายี่ห้ออะไรอ่ะ ใครดูออกบ้างว่ามันยี่ห้ออะไรอะครับ ก็ตรงนี้คอนเซปต์เดียวกันนะนารูโตะ โอเค ซองแรกเลยนะครับ ลักษณะการ์ดน่าจะเหมือนกันนะครับ นี่ฮายาเตะนะครับ และใบสุดท้ายใบการันตีเป็น SR นะครับ อาจารย์อิรุกะนั่นเองนี่ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเด๊ะๆเลย มันจะมีรหัสอยู่ด้านล่างนะครับ NRSR 033 แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ MK เนี่ยน่าจะชื่ออาจารย์หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นลิขสิทธิ์ก็สวยดีนะ เป็นการ์ดการันตีฟอยล์แบบนี้เลยนะทุกคน ปึ๊บ การะอา และก็ชิโนะใบสุดท้ายเรามาลุ้นกันว่ามันจะได้อะไรนะครับ โอ้น่าจะเป็น SR ธรรมดานะครับ เป็นซาอินะครับหลายใบแล้วครับ ต่อไปนะครับหมู่บ้านอื่นเนาะผมจำชื่อไม่ได้คนเนี้ยมาบ่อยมาก เทนเทน ซากุระ และก็นารุโตะใบสุดท้ายเป็น SR แน่นอนฟึบคุเรไนนั่นเองนะครับ โอ้ UR นะครับซึนาเดะนั่นเองโฮคาเงะรุ่นที่5ของเรานั่นเองนะครับมาเฉยเลย ไม่มีอะไรนะครับต่อไปนะครับกล่องเนี้ยถือว่าเข้าทุนแล้วนะถ้ามี UR แบบป้าซึนาเดะออกมาแบบนี้นะครับใบนี้คันคุโร่นะครับ ปึ๊บ ชิกะมารุไปแบบไวๆเลยเนาะทุกคนใบสุดท้ายใน booster pack นี้เป็น SR นะครับซาสเกะว้าว ใบนี้สวยงามมากโอเคต่อ ปึ๊บ ฮินาตะนะครับ SR นะครับเป็นใครจำชื่อไม่ได้นะครับจากหมู่บ้านอื่นนะครับอันนี้ ตัวลักษณะของฟอยล์ของ SR มันจะเหมือนกันหมดเลยนะเป็นแบบขีดๆออกมาจากตรงเนี้ย เรามาลุ้นกันครับใบสุดท้ายเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเป็นอิทาจิแล้วนะทุกคน ไปเราไปเลยพวกนี้ ใบนี้มาแน่นอนนะครับทุกคนโอ้โหอิทาจิครับ SR ครับเป็นอิทาจิโอใบนี้ผมไม่เคยมีมาก่อนเลยครับแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน อย่างสวยดูดิ SSR 018 นะครับโอ้โหใบนี้สวยงามมาก ซาสึเกะ ใบสุดท้ายเป็นการะ SR ตัดก็เขย่าเขย่ามาลงมาหน่อยนะเดี๋ยวจะตัดเข้าการ์ดน่าจะงานงอก โอเค ปึ๊บ อาจารย์ไก่นั่นเองนะครับ ซองที่9ใช่ไหมสังเกตง่ายๆครับถ้าเห็นด้านหลังมันเอียงอ่ะมันไม่ตรงกับการ์ด booster ด้านหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นของ SSR ขึ้นไปนะ ใบนี้เป็น นี่นะครับเป็นคันโคโร SSR จริงๆด้วย น่าจะมีแล้วนะนี่ครับน่าจะจากแพ็คแรกที่แกะไป ปึ๊บ ใบสุดท้ายเป็น นารูโตะ SR ก็คือน่าจะเป็นการันตี SR ทุกซองนะครับใน booster pack ของกล่องส้มกล่องนี้นะครับ ฟึบเนจิครับ SSR สวยงามตามท้องเรื่องนะครับเป็นนินจาระดับ B นะ โอเคต่อปึ๊บ ฟึบ เป็น SSR นะครับอิโนะนั่นเอง ว้าวสวยงามมาก มันใช่ระดับของนินจาหรือเปล่านะทุกคนใครอ่านออกบ้าง <laughs> SSR ตอนนี้ออก3ใบแล้วนะครับทุกคนใน15ซองแรกนะครับเอ้ย14ซองแรก นี่ นารูโตะเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วน่าจะเป็นแค่ SR นะครับ นารูโตะฟึบเป็น SR ตอนเด็กนะครับใบนี้ยังไม่มีมาก่อนนะครับ นี่ก็คือทีม7เนาะ โอเคผ่านมาแล้ว15ซองนะครับก็ มี SSR ออกทั้งหมด1 2 3 3ใบนะครับแล้วก็ UR เป็นป้าเซนาเดะนะครับที่ออกมาใน15ซองแรกนะครับโอเคเราต่อกันอีก15ซองในช่วงหลังเลยเนาะ ขอประเดิมก่อน ปึ๊บ มาอยู่ตอนที่ผมจะแบบเปิดสนุกสนุกขำๆเนี่ยแม่งออก UR มาโห อันนี้สวยมากเลยใครจำได้ว่ามันกี่หางนะครับตัวนี้ อย่างสวย นี่ information ด้านหลังนะครับ จับแล้วแบบสักๆเลยนะทุกคน กล่องนี้แบบคุ้มมากๆเลย UR ออก2ใบแล้วแล้วตัวไอ้สัญลักษณ์ UR ตรงนี้มันดูเหมือนแบบนูนออกมาด้วยนะแต่จริงๆมันไม่นูนนะดูดิ เห็นปะ อันนี้น่าจะไม่มีอะไรละ ว้าว เรามาต่อกันทองที่17นะครับ ปึ๊บ ใบนี้เป็น ฟึบ SR นะครับอาจารย์คาคาชิอันนี้ผมน่าจะมีละหลายใบละ โอเคงั้นเราตัดกันไปเลยเนาะแล้วค่อยมาลุ้นทีเดียว เท่าที่ผมไป ดูของช่องต่างประเทศนะเขาเหมือนว่ามันเป็นงานลิขสิทธิ์ เหมือนแบบ Pierrot China เลยครับแต่ว่า มันยังไม่ official นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังไงนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าจะเลือกเก็บก็ผมก็ว่าเก็บกล่องอันนี้เหอะกล่องที่มันเป็น Pierrot China ดีกว่านะครับ Pierrot China มันอยู่ในพวกงานเรซินงานอะไรนะครับมันมีจริงๆนะทุกคน จะคุ้นตาดีกับงานเรซินนะครับหลายหลายค่ายนะครับที่ได้ลิขสิทธิ์ไปก็จะเขียนว่า Pierrot China นะก็คือเหมือนแบบซื้อลิขสิทธิ์มาก็จริงแต่ว่าลิขสิทธิ์ที่จีนอะไรแบบนั้นนะครับจัดซองนี้กันเลยดีกว่า ฟึบ ฟึบ อันนี้เป็นพ่อของชิกะมารุนะครับนาราแต่ผมจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรชูคาคุหรือเปล่าเนี่ย SR มันยังสวยเลยครับทุกคน โอเคต่อ และใบสุดท้ายเป็นฟึบ อาจารย์ยามาโตะ SR นั่นเองนะครับ นี่ ก็อยู่ทีม 7 เหมือนกันนะเนาะ ข้างหลังก็มีนารุโตะมีซากุระแล้วก็ซาอินะครับ ใบนี้ SSR แน่นอนดูทุกคนดูฟึบ ล็อกลีนะครับ อย่างหล่ออาร์ตมันดูสวยนะแต่ว่าเขาทำให้มันรู้สึกว่ามันแบบมันสวยจริงๆอ่ะมันรู้สึกแบบแตกต่างกับ rank SR หรือ rank R ธรรมดาทุกคน นี่นะครับเป็น A ออกเยอะเหมือนกันนะ ใบการันตีเป็น SR นะครับซาสึเกะนะครับ สวยงาม ต่อกันว้าวมีลุ้นแล้วครับใบหลังเมื่อกี้นะเพราะว่าหัวทิ่มนะ <laughs> นี่นะครับนารูโตะ SSR อาจารย์คาคาชินะครับโอ้โหใช้ตัดสายฟ้าอย่างหล่อเลยครับใบนี้ เฮ้ยใบนี้มีหรือยังน่าจะยังไม่มีนะเดี๋ยวขอดูก่อน นี่ไงมันคนละอาร์ตกันครับทุกคนดูสิ ผมว่าใบนี้สวยกว่านะใบที่เพิ่งได้สวยกว่า นี่ด้านหลังเหมือนกันเดะ มันเหมือนมันบอกภารกิจหรือเปล่าที่เขาไปทำนี่ผมไม่แน่ใจนะทั้งที่เป็น SSR เหมือนกันนะแต่คนละ art แล้วก็ detail ด้านหลังอะแตกต่างกันด้วยนะทุกคนดูดิ อันนี้ใบที่เพิ่งได้นะครับใบเนี้ย ส่วนอันนี้ใบที่ ได้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โอเค ต่อกัน SR นะครับเขาชื่ออะไรอะซึจิคังเงะหรือเปล่านะ ปัจจุบันนะครับ เก่งเหมือนกันนะคนนี้ ฮันโกะ ปึ๊บและอ้าว เดี๋ยว ทำไมอันนี้มันไม่มี SR ล่ะ ไม่ได้การันตี SR หรอกเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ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  เออช่างมันเถอะ ปึ๊บ ใบการันตีในแพ็คนี้เป็น SR นะครับ ตอนนี้เราเหลือกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ซองเท่านั้นนะทุกคนนี่ แต่ตัดไปแล้วล่ะ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะมี UR หรือว่าแรงอะไรที่มันสูงกว่านี้ออกเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ นี่ว้าว เอาละเรามีลุ้นมินาโตะแล้วนะครับทุกคนของเนี้ยรุ่นที่4ของเรา ฮินาตะ โจจิ ใบนี้เนี่ยแหละเราต้องลุ้นกันนะครับทุกคนSSR นะครับเป็นมินาโตะโอ้โหใบนี้สวยมากเลยครับทุกคนดูสิ ความวิบวับนั่นเองผมไม่เคยได้เลยนะใบนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ มินาโตะเนี่ยเหมือนไม่เคยมี SR ด้วยซ้ำนะ นี่นะครับ ไปเราไปต่อกัน ฟืบ นารูโตะ ใบนี้เป็น SR ซากุระโอ้นี่ก็สวยดีนะท่าสวยดีเหลืออีก3ซองสุดท้ายนะครับใบนี้ นี่ต่อไปเลยใบไวเลยครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บและนี่เป็น SR พวกนี้น่าจะไม่มีระดับสูงๆนะเท่าที่ผมสังเกตดู ตัวละครที่ไม่ได้เด่นมากนะครับเขาไม่ได้ทำ SSR ขึ้นไปมานะครับ พวกแสงอุตสานี่ผมยังไม่ได้เลยนะ นอกจากอิทาจิอะครับทุกคน ใบนี้เป็น ซากุระ ตอนเด็กนี้สูง 148 สูงกว่านารูโตะอีกครับทุกคนดูสิ เอาละซองสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ใกล้ๆ และใบสุดท้ายเป็น เนจิ SR นะครับ โอเคนะครับ จบไปแล้วครับสำหรับ 30 ซองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีแล้วกันว่าเราได้อะไรกันไปบ้างนะครับ SR ธรรมดานะครับ นี่ ที่ได้ไปนะครับสำหรับ Booster Pack กล่องนี้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูของแรงกันบ้างนะครับ ที่เราได้กันไปนะครับ ใบแรกที่เป็น SR นะครับ ก็เป็นเนจินะครับโหยังสวยครับทุกคน ดู R สิ อันนี้มินาโตะ ใบนี้สวยกว่านะครับ 2 แล้วก็คาคาชิ 3 แล้วก็ล็อกลี 4 และอันนี้เป็น UR นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ สวยมากๆเลยทุกคน UR ผมไม่เคยมีเลยเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็น SSR นะครับ อิโนะ และอันนี้ก็เป็นอิทาจินั่นเองนะครับ และใบนี้ก็เป็นป้าซึนาเดะนะครับ UR ออก 2 ใบนะครับ นี่ UR นะครับ สวยมากๆ มันเหมือนสักๆหน่อยด้วยนะครับ ผิวของการ์ดนะครับ จริงๆมันมีอยู่ช็อตหนึ่งนะที่เหมือนการ์ดมันหยิบมาไม่หมดนะครับ แต่ว่าตอนผมมาเก็บขยะพวกนี้นะครับเนี่ย ก็เจอกับ SSR อีกหนึ่งใบนะครับ เป็นชิโนะนะครับ อย่างสวยเลยเป็นแมลงเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ มาเก็บตกนิดนึงนะครับ กล่องนี้เป็นกล่องที่ราคาแพงกว่าอย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปนะครับ แพงกว่าไอ้กล่องนี้ นี่นะครับ กล่องนี้ถูกกว่า น่าจะเป็นเหมือนกล่องเริ่มต้นอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้แพงกว่านิดนึงนะ ถ้าจะไปเก็บจริงๆ ผมก็ให้ซื้อกล่องส้มมาเลยดีกว่านะครับ มีงบนิดนึงนะ มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะทุกคน ผมว่ามัน 400-500 อะไรเงี้ย หรือเกินนั้น อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมกดมาได้น่าจะประมาณ 500 นะครับ แล้วก็สำหรับกลุ่มการ์ดที่ผมสร้างนะครับ ก็ใครยังไม่ได้เข้าก็สามารถเข้ากันได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ลิงก์อยู่ที่ description นะครับ เพื่อนๆก็ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับในกลุ่มนั้นเลยนะครับ ก็จะมีผมเนี่ยแหละจะไปคุยกับเพื่อนๆบ่อยๆนะครับ ไปคอมเมนต์ถามหรือจะไปสงสัยตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ไปคุยกันได้นะครับ อยากให้ไปคุยกันเยอะๆนะครับ สังคมดีมากเลยนะทุกคนก็มีคนแลกการ์ดมีอะไรกันเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับใครการ์ดซ้ำๆนะครับ ส่วนของผมที่ซ้ำเป็น SSR นะครับ น่าจะเป็นคันคูโร่นะใครจะอยากแลกนะครับทุกคนใครอยากแลกมั่งก็ คอมเมนต์มาได้นะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องส้มกล่องนี้นะครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับฝากทุกคนกด Like กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับจะได้มีคลิปรีวิวอย่างนี้ให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ติดตามเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ